กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Akasha Book นะครับ คือมันคือเกมเดียวกับ Masterwork Apocalypse Genesis นั่นแหละครับ ที่เป็นเกมจีนแนว Turn-Based จาก NetEase นะครับ ตอนนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่มันคนละเซิร์ฟกันนะครับ เอาข้อมูลของแต่ละเซิร์ฟเวอร์เล่นหากันไม่ได้นะ มันแยกเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมนี้มาก่อนครับ สรุปให้ฟังสั้นๆว่าเป็นเกมแนว Turn Based นะครับ แต่ว่ามันจะมีเรื่องระยะของการเดินกับการโจมตีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือไม่ได้เลือก command อย่างเดียวคือจะมีการเดินนะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าตัวละครตัวไหนของเราเนี่ยโจมตีระยะไกลระยะไกลตัวไหนเป็นแท้งตัวไหนเป็น heal อาณาเขตการโจมตีกว้างมากน้อยแค่ไหน คือเราก็ต้องมีการพิจารณาเรื่องพวกนี้ด้วย ไม่ได้ผัดกันเลือก command อย่างเดียวครับ ก่อนท่านผู้ชมจะเข้าไปเล่นนะครับ แนะนำว่าไม่ต้อง login นะครับ เพราะว่าเกมนี้มีเปิดกระปองไง เดี๋ยวถ้าเกลือขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ reset ID ได้นะครับ ซึ่งมันมีคำสั่ง reset ID ให้ในเกมเลย เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีกันละกัน อันนี้เราก็เริ่มเล่นด้วย guest นะครับ แล้วดูเซิร์ฟเวอร์นิดนึงนะเผื่อเราต้องการเล่นกับเพื่อนนะครับจำตัวอักษรไว้แล้วก็นั่นแหละให้เขามาเล่นด้วยกันได้นะครับ แต่คำถามคือมีให้เล่นกับเพื่อนแบบตัวเป็นๆไหมไม่มีนะ มันแค่ยืมเพื่อนอะมาช่วยในการต่อสู้เฉยๆครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อสู้เลยกันแล้วกันนะครับโหมดการต่อสู้เนี่ยจะอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับเป็นรูปประตูนะ เมื่อกดแล้วก็จะเห็นว่ามี 2 โหมด แต่ว่าอันเนี้ยมันยังไม่เปิดตั้งแต่แรกนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะกัน เราเอาแบบตามเนื้อเรื่องก่อนนะครับก็คือคลิกที่กลางหน้าจอได้เลย จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผมมี2 quest quest หนึ่งคือเป็น quest หลักอีก quest หนึ่งเป็น quest ย่อยนะครับเดี๋ยวลองเล่น quest หลักกันละกันเนาะ ก่อนต่อสู้ก็จะมีเรื่องของการจัดทีมนะครับ ก็เวลาจะจัดเนี่ยก็คือแตะที่บริเวณตรงกลางได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการจัดทีม เราจะเอาใครเข้าไอออกก็ได้นะครับ และถ้าเกิดว่าด่านไหนที่เราเคยผ่านไปแล้วอ่ะ โดยเฉพาะไอ้พวก dungeon ประจำวันอะไรเงี้ยนะ มันจะสามารถนำตัวละครที่เป็นเพื่อนของเราเนี่ย หรือว่าเป็นขาจรมาช่วยได้ด้วยก็ทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ไวขึ้น เพราะเพื่อนเราเนี่ยมันเก่งแน่นอน อะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เพราะนั้นถ้าเกิดอยากจะจัดใครอะไรยังไงก็เลือกได้เลยนะครับ ส่วน 2 คนที่อยู่ด้านซ้าย อันนี้เราต้องเล่นผ่านเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ 2 คนนี้เนี่ยเราจะสามารถกดใช้ skill ของเธอได้ทั้งคู่เลย อันนี้ก็ต้องเลือกนิดนึงแล้วกันว่าจะเอาตัวไหนมา อย่างผมเนี่ยจะเอาน้องคนนี้มา heal เพราะว่าผมไม่มีตัว heal ตัวอื่นเลย มีน้องคนนี้คนเดียวอะไรเงี้ย ส่วนคนนี้ก็คือจะมา buff ให้กับตัวละครที่เป็นธาตุสีทองแบบนี้ ซึ่งในตี้ผมส่วนใหญ่เป็นสีทอง ยกเว้นคนที่ถือหอกคนเดียว ก็เลยจัดแบบนี้นะครับเสร็จแล้วดูด้านขวาบนจะมีเรื่องของเล่นเองกับคูณ2นะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดคิดว่าเราเก่งอยู่แล้วก็ auto ไปเลยก็ได้นะครับ ก็สตาร์ทได้เลย อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศการเล่นนะครับ บางด่านก็อาจจะมีตัวละครแบบ NPC อะไรเงี้ยมาเสริมมาช่วยเราด้วยนะครับ เพราะว่าเราเล่นตามเนื้อเรื่องไง
万物が生まれ育つ。
คำถามคือเกมนี้เนี่ยความยากและความท้าทายมันอยู่ตรงไหน คือเนื่องจากมันมี auto ไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยเรา อัปเกรดตัวละครมาเก่งๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการลง dungeon ที่เป็นเนื้อเรื่องเท่าไหร่แต่ในบางด่านนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะ auto ได้อย่างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดเรา auto อย่างเดียวเนี่ยบางทีศัตรูหรือว่าเราเนี่ยมันจะไปเดินใส่ใน buff หรือ debuff เข้าใจไหมอย่างเช่นอันนี้มันเป็นพื้นไฟใครไปยืนจะเสียเลือดหมดแล้วมันก็จะไม่ได้มีแค่พื้นไฟนะครับมันมีพื้นไฟฟ้าด้วยพื้นไฟฟ้าเนี่ยพวกซอมบี้มันยืนอ่ะมันจะได้เลือดแต่ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปหรือว่าเป็นศัตรูที่ไม่ใช่ซอมบี้อ่ะเดินเข้าไปอ่ะมันก็จะเสียเลือดพอเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นบางด่านเราก็ต้องเล่นเองเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวละครสายประชิดของเราน่ะเดินเข้าไปในวงเข้าใจยังเพราะฉะนั้นบางด่านเราต้องเล่นเองนะครับเราไม่สามารถบอทได้ ทีนี้ย้อนกลับมาไอ้ที่เป็นรูปขวดยาอันนี้นะครับอันนี้เอาไว้ทำอะไรคือเอาไว้ฟาร์มนั่นเองครับเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเวลาเราผ่านไปแล้วมันจะผ่านไปเลยไงถ้าเกิดเราอยากจะฟาร์มขวดยาเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการอัปเกรดเลเวลของตัวละครนะครับเราก็จะมาทำการฟาร์มที่นี่โดยมันจะเปิดตามบทครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมาเล่นแรกๆมันจะไม่มีหรอกอันนี้ต้องผ่านบทแรกก่อนก็จะมีจุดฟาร์มเพิ่มเห็นไหมอันนี้ผมเล่น1บทที่3ก็จะมีจุดฟาร์มจุดที่2เพิ่มเติมนะครับเวลาเราจะเข้าก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันจะพาวาร์ปมาที่ตัวของ dungeon นะครับแล้วก็กดด้านขวาล่างได้ เสร็จแล้วครับมันจะมีเส้นทางให้เราเลือกครับว่าเราจะเลือกไปทางไหนถ้าเกิดเราอยากฟาร์มไวๆครับด้านล่างมันจะมีให้ติ๊ก อันนี้ก็คือจะทำให้เราได้รับพวก EXP 2 เท่าแล้วก็จะเสียพลังงาน2เท่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้ววันหนึ่งมันมีโควต้าของมันอ่ะไอ้เจ้าเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าใช้แล้วหมดไปก็อันนี้อาจจะต้องรอเวลานะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมกันแล้วกันถ้าเรารีบก็อาจจะติ๊กตรงนี้ทิ้งไว้ได้นะครับทีนี้สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำต่อเลยคือเราต้องเลือก route ครับว่าเราจะให้ตัวละครเราเดินทางไปทางไหนก็จะสังเกตเห็นว่ามันไม่น่ามีปัญหาอะไรยกเว้นตรงนี้ตรงนี้เลเวลสูงสุดเลยก็คือมันจะเป็นที่ที่แบบว่าศัตรูเก่งมากช่วงแรกที่เพิ่งลงอาจจะไม่ไหวเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือก route นะครับงั้นเดี๋ยวผมจะเลือกประมาณนี้แล้วกันนี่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 แล้วกันนะวิ่งมาแบบนี้เลยซิกแซกนะครับก็กดตัวนี้ได้นะครับมันจะเป็นการเหมือนกับอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมาคอยคลิกเองครับกดตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือกครับว่าเราจะไป route ไหนก็ตามที่ผมสันนิษฐานไว้ว่าผมจะมาแบบนี้ใช่ไหมครับ1 2 3 4เสร็จแล้วกุญแจนะอันนี้หมายความว่าไงหมายความว่าเวลาที่ มันอัตโนมัติลงไปในแต่ละ dungeon อ่ะถ้าเกิดเราล็อกไว้มันจะสู้เลยมันจะแบบไม่ต้องมากดเองอีกต่อไปแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมคลายล็อกเนี่ยหมายความว่าในแต่ละด่านเนี่ยมันจะให้เราจัดทีมก่อนสู้นั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการบอทจริงๆเราต้องล็อกกุญแจทิ้งไว้นะครับแล้วก็กดตัวนี้ได้เลยมันก็จะมีการบอกด้วยว่าใช้พลังงาน20ถ้าพลังงานหมดก่อนมันก็จะหยุดแต่สมมติว่าผมมาถึงด่าน3มันก็อยู่ที่ด่าน3นะครับแล้วก็ไปเล่นด่าน3ด่าน4ต่อได้หลังจากที่พลังงานมันกลับมาเต็มแล้วอะไรแบบนี้เนาะงั้นก็เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยแล้วกันนะครับกดตัวนี้เสร็จปั๊บมันจะมีเขาดาวรอแป๊บหนึ่งก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะจนกว่าพลังงานจะหมดหรือว่าจนกว่าตัวของการบอทเนี่ยมันจะบอทให้เราเสร็จโอเคไหมก็จะเห็นว่ามันไม่มีเรื่องของการแบบปล่อยแบบกดปุ๊บผ่านอัตโนมัติหรือว่า ปล่อยฟาร์มรัวๆรัวๆรัวๆที่การหาทรัพยากรที่เป็นรูปนาฬิกาทรายเนี่ยมันจะทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปลง dungeon ที่แบบหา item หรือว่าหาวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นตัวละครอะไรเงี้ย อันนั้นอ่ะมันจะปล่อย bot ได้ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน นี่นะ มันจะแอบอยู่ตรงนี้ครับ ด้านซ้ายตรงนี้เลยนะครับคลิกเข้าไปเลย มันก็จะพาวาร์ปออกมาด้านนอกครับ ก็คือเป็นพวกกิจกรรมต่างๆเพิ่มเติมแหละ เช่น arena อะไรพวกนี้นะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวพาไปดูเรื่องของการปล่อย bot ฟาร์มทรัพยากรก่อน ซึ่งมันก็จะเปิดตามเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าอันไหนไม่เปิดแสดงว่ายังเล่นไม่ถึงเท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่นอันแรกเนี่ยหาวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นตัวละคร อันที่2ก็คือเป็นพวกระบบ rune ใช่ไหมอยากจะได้ rune เพิ่มอะไรเพิ่มนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างตรงนี้นะครับ มันมีไอ้นี่ให้ติ๊กอีกแล้วเห็นไหมครับ เอาทรัพยากร 2 เท่า มีให้ติ๊กอีกแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับสีฟ้าๆ อันนี้หมายความว่าเราจะลงกี่รอบ มันก็จะมีบอกเห็นไหมว่าใช้พลังงานเท่าไหร่ ลงกี่รอบ แต่แล้วตรงนี้คือกุญแจล็อกจำได้ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ล็อกกุญแจต้องมานั่งคลิกคลิกคลิกทุกครั้งที่มีการเริ่มการต่อสู้ แต่ถ้าเกิดเราล็อกกุญแจไว้กดตัวนี้ปั๊บ มันก็จะสู้ไปเลย 10 รอบ หรือว่าจนกว่าพลังงานจะหมดนั่นเอง ทีนี้ขอพูดถึงเรื่องพลังงานนิดนึงครับ คือท่านผู้ชมอาจไม่รู้ว่า มันมีการแจกพลังงานเนี่ยมาค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ผมกดใช้ประมาณ 30 อันได้อะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็พวกนี้คือกดได้หมดเลยนะเนี่ย ของฟรีที่เขาแจกมาตามเลเวลเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายล่างครับ อันนี้หมายความว่าอีกกี่ชั่วโมงพลังงานเราจะเต็ม อีก 8 ชั่วโมงเลยนะ เพราะนั้นเป็นนอนตื่นมาได้เลยนะครับ เพื่อให้พลังงานเต็ม เพราะนั้นก็อย่าลืมมากดใช้ตรงนี้ก็แล้วกัน ช่วงแรกเขาแจกเยอะมากครับ ฟาร์มก็ได้ยาวๆเลยครับ ไหนๆก็พามาตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายต่อครับ อันนี้คือเป็น arena นะครับ ก็จะมีโหมดแบบปล่อยอัตโนมัติเหมือนกันครับ ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็มีไอตัวของกุญแจล็อกด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราติ๊กไอตัวนี้ไว้เนี่ย มันบอกว่าได้ point 2เท่าเลยนะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ายังไง แต่ถ้าเกิดเราเอาออกอ่ะ เราสามารถบังคับเองได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราก็สามารถ bot ได้อยู่ดี คือแนะนำว่าติ๊กติ๊กไปเถอะ เอาเป็นว่าอย่างนี้กันแล้วกัน เพราะถ้าเกิดตัวละครเราเก่งกว่าศัตรูมากยังไงเราก็ชนะ แค่นั้นแหละครับ จบ อ๋อ แล้วก็ตอนที่ระบบนี้เปิดครั้งแรกครับ เขาจะให้มาเซตปาร์ตี้ป้องกันด้วยนะ ก็เซตได้ 6 ตัวละครนะครับ ก็เซตให้เรียบร้อยเนาะ ส่วนอีกอันหนึ่งตรงนี้เป็นประตูมิติ มันเปิดตามช่วงเวลานะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าร่วมเวลาตามที่เขาบอกได้นะครับ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่ามันเป็น parallel world ครับ คิดว่าน่าจะเป็นการต่อสู้นี่แหละ แต่แบบสู้กันจริงๆอ่ะ คือไม่ใช่เหมือนเมื่อกี้มันเป็นโหมด AI ไง แต่นี่คือแบบสู้ของจริงก็มาตามช่วงเวลาตามนี้นะครับ ก็ญี่ปุ่นจะเร็วกว่าไทย 2 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าบ้านเราคือ 10 โมงถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็ 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มนะครับ นอกจากระบบการต่อสู้แล้วนะครับ เกมนี้จะมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ เรียกว่าที่อยู่ของสาวๆกันละกันอ่ะเนี่ยมันจะมีที่อยู่ของสาวๆอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูกันละกัน ถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นมันจะไม่มีอะไรเลย มันมีแค่กล่อง 3 กล่อง แล้วก็มีอันซ้ายสุดอันนี้อันเดียว มันเอาไว้ผลิตเงินครับแล้วก็พอเราเล่นปลดล็อกเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ มันก็จะมีการผลิตลูกเต๋าแล้วก็ผลิตไอ้แท่งไม้แบบเนี้ย ซึ่งลูกเต๋าเนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการทอยเต๋าในอีกระบบหนึ่งมันแจกของค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปแล้วกันเดี๋ยวย้อนกลับก่อนที่ปุ่มด้านซ้ายล่าง มันจะมีด้านล่างเห็นไหมครับในรูปลูกเต๋านะครับคลิกที่ลูกเต๋าปั๊บเนี่ยกดสตาร์ตตรงนี้เห็นไหมผมมีลูกเต๋าอยู่16ลูกนะครับสามารถมาทอยได้16ครั้ง มันแจกของรัวๆเลยครับเดี๋ยวลองทอยเลยแล้วกันเนี่ย ถ้ามันไปลงที่ตัวละครเนี่ยมันก็จะสุ่มว่าเราจะได้อะไรบางทีก็ได้มาเป็นเศษของตัวละครนะครับไว้ใช้ในการอัปเกรดหรือเรียกตัวละครมาใช้ถ้าเกิดว่าเราสะสมเศษของตัวละครครบอะไรเงี้ยอันนี้ผมเดินมาตกที่ร้านค้านะครับก็ถ้าเกิดเรามีพวกเงินเหล่านี้เงินเหล่านี้มันก็ได้จากในระบบนี้แหละบางช่องเราลงไปแล้วเราได้เป็นเงินมาแทนไงเราก็ลองดูว่าเรามีตังอะไรแล้วเราจะซื้ออะไรไหมหรือว่าจะซื้อลูกเต๋าเพิ่มก็ทำได้หรือเราจะ refresh ตรงนี้ก็ได้เผื่อไอ้พวกนี้มันไม่ได้มีของที่เราต้องการก็ refresh ได้ส่วนไอ้เต่านี่คืออะไรเต่านี่คือ เวลาที่เราจะทอยครับมันจะได้แต้มต่ำเนี่ยผมมีอยู่2ใบผมลองทอยดูแล้วกัน slow card นะครับอันนี้ก็คือได้เลข1หรือ2 3แค่นั้นแหละมันจะไม่ไกลไปกว่านี้ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็น1นั่นแหละเนี่ยผมอยากได้ตัวเนี้ย แต่ไม่ได้ว่ะได้มาเป็นเงินแทน <laughs> เนี่ยผมสะสมเศษของน้องคนนี้อยู่ซึ่งสะสมมานานแล้วก็ได้แค่1อันนะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งอันนี้ครับอันนี้ก็คือมันจะให้เราเลือกได้เลยว่าเราจะลงช่องไหนเห็นปะมันจะมีให้เราเลือก อันนี้ไปลงเท่าไหร่เนี่ย1 2 3อ่ะ3เนาะเอาเลย ได้ลงน้องคนนี้พอดีก็ต้องมาลุ้นอีกจะได้ไหมอ้าวได้ครับผมแต่โหต้องลง50รอบอ่ะอย่างต่ำนะถ้าโชคดีด้วยถ้าโชคไม่ดีก็จะไม่ได้เศษของน้องเขานะน่าเสียดายจังนะครับก็ประมาณนี้ครับทอยเต๋าแล้วก็ถ้าเกิดอยากทอยไกลๆก็ทอยได้นะมันจะมีปุ่มตรงเนี้ยกดปุ๊บมันจะกลายเป็นใช้ลูกเต๋า2ลูกทอยพร้อมกันแล้วมันก็จะไปไกลไงเข้าใจไหมนี่คือสำหรับสายรีบนะครับ ทีนี้อันต่อมาคือไม้ครับไม้เนี่ยมันใช้ในการเลื่อนขั้นก็เลื่อนขั้นไอ้3อันนี้แหละไอ้3อันนี้คือมันจะผลิตทรัพยากรให้เราถูกไหมถ้าเกิดเราอยากเลื่อนขั้นอันไหนก็คลิกเข้าไปแล้วก็กดตัวนี้ แค่นี้แหละนะครับถ้าเกิดเรามี item พอมันก็จะสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับมันจะมีเรื่องของการส่งสาวๆเนี่ยไปหาของด้วยนะครับโดยเริ่มต้นมาถึงเนี่ยเราจะส่งไปได้แค่1ตี้เท่านั้นแต่ตอนเนี้ยเจ้าสิ่งก่อสร้างอันนี้ของผมมันเลเวล2แหละผมก็ส่งไปได้มากกว่า1ที่แล้วผมก็มานั่งดูว่าเอ๊ะผมต้องการของอะไรบ้างไหมอย่างเช่นวัตถุดิบอัปเกรดตัวละครอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองส่งดูแล้วกันครับเวลาในการเดินทางดูด้านล่างนะครับเนี่ย3ชั่วโมงอันนี้9ชั่วโมงลองไป9ชั่วโมงเลยปะล่ะ เสร็จแล้วกดตัวนี้ได้เลยครับมันก็จะยัดตัวละครมาให้แต่ถ้าเกิดว่าเราคลิกเข้าไปที่รูปตัวละครนะครับอันนี้คือจะเป็นการเลือกเองคือในการส่งตัวละครไปเนี่ยมันจะมีบางตัวละครนะครับที่เราส่งไปแล้วเนี่ยมันเหมือนมันเหมาะกับงานนี้แล้วมันก็จะได้ตัวของ status เพิ่มเติมไม่ใช่ status สิได้ตัวของเงินเนี่ยเพิ่มเติม คำถามต่อมาคือสิ่งก่อสร้างพวกนี้เนี่ยมันสามารถตกแต่งได้ไหมได้นะครับท่านผู้ชมดูด้านล่างมันจะมี3อันด้วยกันอันแรกเนี่ยก็คือจะเป็นร้านค้าเอาไว้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเข้ามาตกแต่งในบ้านของเรามันจะใช้แต้มตัว B ครับซึ่งไอ้แต้ม B เนี่ยมันจะอยู่อีกห้องหนึ่งเดี๋ยวค่อยพาไปแล้วกันแล้วก็เมนูที่2ด้านขวาล่างตรงนี้เนี่ยแหละครับที่จะเป็นตัวของการตกแต่งครับ reform ได้เห็นไหมคลิกเสร็จก็เลือกครับว่าเราจะเก็บใส่คลังไหมหมุนไหมหรือว่าเราจะวางไว้ตรงนี้เห็นไหม ซึ่งของพวกนี้ก็คือได้มาจากในเกมฟรีทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับเมื่อเราตกแต่งเสร็จแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าแค่นี้แหละ และทีนี้มันยังมีอีกอันหนึ่งครับด้านขวาล่างก็คือเอาสาวๆเข้ามาอยู่นั่นเองครับแล้วมันจะช่วยเร่งความเร็วในการผลิตไอเทมให้ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปอีกห้องนึงนะครับก็คือกดที่ด้านซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับคราวนี้ให้เราไปที่ห้องซ้ายนะครับ ห้องนี้แหละครับก็คือจะผลิตไอตัวแต้ม B เห็นไหมครับและเดี๋ยวเราต้องเล่นไปไกลกว่านี้อีกนะเพื่อที่จะให้มันมีสิ่งก่อสร้างมากขึ้นครับแต่คือตอนนี้คือผมมีแค่นี้ไงก็เลยทำได้แค่เนี้ยไม่รู้ทำไงเหมือนกันครับต้องเล่นไปตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆนะจ๊ะตรงนี้ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการเปิดกระป๋องดีกว่าครับแต่ว่ารับของรางวัลกันก่อนนะของรางวัลจะมีให้รับหลายที่มากเลยครับเช่นตรงนี้ครับอันนี้คือจะเป็นพวกภารกิจย่อยนะครับที่เขามีให้เราทำประมาณสไตล์เกมจีนอ่ะภารกิจ7วันอ่ะ ถ้าอ่านไม่ออกก็คลิกไปได้เลยเนี่ยมันจะมีบอกใบให้ว่าให้ไปด่านไหนนะครับอย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่าให้ไปผ่าน sub story ความยากระดับ 2-1 แค่นั้นแหละเดี๋ยวเราก็จะได้ของมาถ้าเกิดเราทำครบทุกภารกิจนะครับมันจะได้รับน้อง2คนนี้มา มันจะเป็นคนเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า เขาออกมาช่วยกันสู้2ตัวไงนั่นแหละครับก็สู้ๆกันแล้วกันนะต้องขยันเล่นนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีบริเวณด้านซ้ายล่างตรงนี้ครับ2อันนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นพวกภารกิจต่างๆทำผ่านก็มารับนะครับนี่ไงรับให้หมดเลยครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้คือเป็นโหมดภารกิจก็คือ mission นั่นแหละก็เป็นภารกิจประจำวันนะครับก็ทำด้านขวาก็ต้องรับด้านขวานะแล้วก็มารับด้านซ้ายต่อนะครับมีภารกิจประจำวันแล้วก็ประจำสัปดาห์ส่วนใหญ่ก็คือไปสู้นั่นแหละครับไปสู้ที่มันมีหลายๆระบบอะไม่ว่าจะตามเนื้อเรื่องลง dungeon ฟาร์มทรัพยากรอะไรเงี้ย PVP อะไรเงี้ยอัปเกรดตัวละครพวกนี้แหละมันก็ไม่ได้ยากอะไรอะกดปุ่มสีฟ้าก็ได้เดี๋ยวมันพาไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือจดหมายนะครับมันจะอยู่ตรงนกฮูกแล้วก็คลิกที่นกฮูกได้นะครับแล้วก็กดรับทั้งหมดรู้สึกจะอยู่ด้านซ้ายล่างนี่แหละ ถ้าผมจะไม่ผิดนะมันจะมีปุ่มรับทั้งหมดอยู่พอรับเสร็จเรียบร้อยแล้วกระปองอยู่ด้านบนนี้นะครับที่เป็นรูปนาฬิกาด้านบนคลิกที่ตัวอักษรตรงนี้ก็ได้นะครับ ช่วงต้นมันก็มีประมาณ5ตู้นะครับแต่ว่ามันจะมีตู้หนึ่งที่ใช้เงินประมาณ 1,380 ตู้นั้นผมเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วมันหายไปแล้วด้วยนะครับคือเปิดได้ทีเดียว <laughs> แล้วก็จะมีการใช้กุญแจซึ่งมันก็จะมีอยู่2ตู้ด้วยกันอันนี้ก็ต้องเลือกครับว่าชอบคนไหนนะครับผมได้น้องคนนี้มาเรียบร้อยแล้วคนนี้ ว่าคนนี้มันรวบได้แล้วก็เสกแกะมาช่วยได้ผมค่อนข้างชอบส่วนคนนี้ผมไม่เคยมันไม่รู้จักอ่ะก็ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวมาดูเอาคนนี้ดีกว่าคนนี้ผมเห็นมีเพื่อนใช้คนหนึ่งเป็น DPS ค่อนข้างแรงเหมือนกันก็เดี๋ยวลองหาดูแล้วกันไม่รู้ได้เปล่าก็ใช้กุญแจ10ดอกนะครับคำถามคือมันแจกเยอะไหมมันก็เยอะแหละนะผมยังไม่ได้เติมเงินผมเปิดกระป๋องไปประมาณน่าจะ50ใบแล้วมั้งเนี่ย มาลุ้นกันเลยครับ โอ้โหไม่มีสีทองคือเราจะรู้ว่าเกลือไม่เกลือคือตรงนี้เลยครับถ้าเป็นหนังสือสีทองเนี่ยมันจะเป็นตัวระดับ SSR สีทองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเกมนี้ถ้าเกิดเราเอาตัวละครซ้ำไปเลื่อนขั้นอ่ะมันเก่งกว่านะสีฟ้าก็เก่งกว่าสีทองได้นะถ้าเกิดเราเปิดซ้ำกันเยอะๆอ่ะ นี่ตัวนี้ผมใช้ด้วยครับผม ไอตัวนี้ได้ฟรีด้วยจากจดหมายแหมไอ้ได้ตัวไม่ไอสองคนนี้ได้ฟรีนะไอเนี้ยได้ตามเนื้อเรื่องเลยเล่นกันแต่แรกๆก็เก่งดีเหมือนกันส่วนอันนี้เป็นน้องอลิสนะครับอ่ะเปิดต่ออีกรอบนึงแล้วกันเผื่อจะดวงดี ดูซิใครเอ่ย สีทองมาสัก3ใบ โอ้โหไม่มีเลยจ้ะรอบนี้เปิดเลยแล้วกัน เอ้ยคนนี้ผมมีแล้วอันนี้เหมือนเป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับชื่อมูส น้องแมวน่ารักเลยครับคนนี้ ชื่อเนโกะเลยนะเนโกะ ที่เหลือก็ซ้ำกระจุยครับผมก็ตามนี้ครับนี่คือเป็นตัวของกุญแจทองนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีรูปขึ้นอันนี้จะเป็นตัว ไม่ได้ pick up อะครับก็คือจะเป็นแบบการเปิดปกติทั่วไปอะไรเงี้ยถ้ากุญแจเราไม่พอเราซื้อได้นะในราคา 2,300 ซึ่งมันจะมี2ราคาก็คือ230กับ 2,300 แนะนำให้ซื้อ 2,300 เพราะว่ามันได้11ดอก โอเคงั้นก็เก็บเพชรอีกสักนิดนึงก็น่าจะมาซื้อได้แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีการันตีด้วยนะมันจะเขียนอยู่ด้านล่างเนี่ยผมเปิดอีก87ครั้งอะผมได้ SSR แน่นอนแน่นอนเลยนี่การันตี ส่วนที่มันเป็นสีเขียวนะครับอันนี้ก็คือมันเป็นพวกธรรมดาธรรมดาก็มีโอกาสได้ rank R เห็นไหมมีแค่ N กับ R เพราะนั้นก็เปิดไปครับมีอะไรก็เปิดไปอันนี้คือมันมีแต่ตัวธรรมดาธรรมดาครับไม่ได้เป็นตัวดีเท่าไหร่ skip เลยแล้วกันนะขี้เกียจดูเห็นไหมก็เป็น N ซะส่วนใหญ่ครับ N ไอ้พวกนี้เอาไปขายทิ้งให้หมดนะแล้วก็มีตัว R อันที่คอยเอาไปใช้งานได้บ้างครับพวกตัว R skip นี่ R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  เพียบเลยเอาใหม่ ได้อีกรอบหนึ่งจัดให้หมด skip โอเคก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ สำหรับคนที่ต้องการที่จะ reset ID นะครับก็ให้คลิกบริเวณด้านซ้ายบนที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ เสร็จแล้วก็ปุ่มนี้นะครับ
私は眠らなくて
เสร็จแล้วก็ปุ่มนี้นะครับ
眠っていたから。
แล้วก็ตัวนี้เลย เขาก็จะถามว่าแน่ใจนะว่าเราจะทำการลบถ้าเกิดแน่ใจให้พิมพ์ตามนี้ครับก็แปลว่าให้ของญี่ปุ่นนั่นแหละถ้าเกิดใครพิมพ์ไม่ได้ก็อาจจะต้องไปเปิด Google นะครับ สำหรับวิธีการค้นหาก็พิมพ์ตามผมเลยก็ได้ครับเข้าไปใน Google พิมพ์ให้ฮิรางานะแค่นี้แหละแล้วก็เลื่อนๆหาเอานะครับก็จะเจอแล้วนี่ไงเห็นไหมครับสำหรับคนที่พิมพ์ไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีนี้ไปก่อนนะครับก็มาเพจเลยตกลง แค่นี้แหละครับมันก็จะ reset ID ของเราหายเป็นปิดทิ้งแล้วเราก็เข้าไปเริ่มเล่นใหม่ได้เลยนะครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปอัปเกรดตัวละครกันนะครับ สำหรับการอัปเกรดตัวละครเนี่ยให้ไปกดที่หนังสือสีดำนะครับแล้วมันมีการอัปเกรดอะไรบ้างมาดูเลยกันละกันเนาะก็ดูน้องคนนี้ก่อนกันละกันให้ดูด้านขวาครับมันจะมี level up เนี่ย เห็นไหม
あなたの波、
คือจำไอ้เจ้านี้ได้ไหมไอ้ที่เป็นขวดยาผมบางทีผมชอบเรียกนาฬิกาทรายด้วยไม่รู้ทำไม
あなたの大波は、ことごとく私の上を越えていった。
นี่แหละเราก็ไปฟาร์มมานะแล้วก็มาอัปเกรดได้ครับก็ทำให้ตัวละครเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะทีนี้พอตัวละครมันไปถึงเลเวลตามที่กำหนดครับเช่น
あなたの波、あなたの大波は、
10 20 30 เนี่ย
ことごとく私の上を越えていった。
มันจะต้องหาไอเทมพวกเนี้ยมาใช้ในการเลื่อนขั้นนะครับซึ่งไอเทมอันนี้มันได้จาก dungeon หาทรัพยากรอยู่แล้วนะผมพูดไปแล้วก่อนหน้านี้ส่วนอีกอันนึงอันนี้ได้จากการเอาตัวละครไปขายครับเดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกันว่าขายยังไง ก็จะสามารถเลื่อน rank ได้นะครับ แต่ว่าเลเวลต้องตันก่อนนะเนี่ยเลเวลต้อง30 ก่อนนะแล้วเราก็จะเลื่อน rank ได้นะครับ ทีนี้มันจะมีอีกอันนึงคือตรงนี้ครับ นี่นี่นี่น้องคนนี้ละกันที่เมื่อกี้ผมเปิดได้ซ้ำเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะสว่างขึ้นมาก็กดใช้ไปได้เลยนะครับ มันก็จะบวก status ให้แล้วก็บางเลเวลต้องใช้คำว่าบางเลเวลนะ มันจะบวกตัวของความสามารถของ skill เพิ่มเติมด้วย เอาล่ะทีนี้ดูด้านซ้ายกันต่อนะครับของตัวละครนะฮะก็จะมีเรื่องของการอัปเกรด
私は案内役の羊か。
skill ซึ่งการอัปเกรด skill เนี่ยมันจะขึ้นตามเลเวลกับ rank ของเรา เพราะนั้นไม่ต้องมาซีเรียสกับมันมากนะครับแล้วก็อันที่ 3 นี่จะเป็นระบบ rune ซึ่ง rune ของเกมนี้จะมีแค่ 4 ช่องครับก็ที่พิเศษหน่อยจะเป็น rune ตรงกลางที่มันจะสามารถสลับ 2 เซตได้ บางทีเราอาจจะใส่เซตแบบ 2 อัน 2 อันอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ไหมก็แล้วแต่เราก็แล้วกันนะ2อันนี้คู่กับ 2 อันนี้อะไรเงี้ยมันก็สามารถทำได้นะครับและเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนควรใส่อะไรเนี่ยมันมีเขียนบอกอยู่ตรงนี้เลย แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมเพราะนั้นก็จะเชื่อมันก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอ่านไม่ออกก็เชื่อไปเถอะนะ อันนี้คือคำแนะนำครับ มันจะได้ไม่ต้องซีเรียสกับมันมาก ส่วน rune พวกนี้ก็อัปเกรดได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็แตะนะครับ มันก็จะมี 2 ปุ่ม ปุ่มนี้คืออัปเกรด ปุ่มนี้ก็คือการถอดหรือว่าการใส่ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ใส่นะ ก็จะเป็นการใส่แทน การอัปเกรดก็ง่ายๆครับ ใช้ผงเจ้านี่ ซึ่งผงเจ้าเนี่ยก็ได้มาจากการเล่นตามกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงการเอาไอ้พวกนี้มาย่อยครับ คือบางทีเราลงไปใน dungeon เยอะๆแล้วเนี่ย มันจะมีเยอะก็มาย่อยตรงนี้ เนี่ยแล้วเราก็เลือกเลยเราจะย่อยอะไรนะครับ หรือเราจะกดตัวนี้ก็ได้ครับ เลือกย่อยทั้งหมด <laughs> เลือกย่อยทั้งหมดนะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่เราแล้วกันเนาะ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วกดตัวนี้แค่นี้แหละให้เป็นการย่อยนะครับ ทีนี้อันต่อไปเป็น skin นะครับ คือเกมนี้ต้องบอกว่าไงดี skin เนี่ยมันจะปลดตามการเลื่อนขั้นครับอย่างเช่นตัวละครคนแรกที่เราได้มาเนี่ยเดิมทีหน้าตาก็จะแบบนี้ครับแค่นี้ก็สวยแล้วนะ
この世界を守る。この世界を守る。私はそのために生まれた。
สวยมากแล้วครับ พอผมเลื่อนขั้นจากเวล10อะที่เลเวล10เลยมั้ง ปลด limiter เลื่อนขั้นเวล10ปั๊บเนี่ย
この世界を守る。
ก็ ได้ชุดนี้มาครับสวยงามกว่าเดิมครับผม
私はそのために生まれた。
แล้วก็มี costume เนี่ยบางอันที่เขาขายอยู่ด้วย อันนี้ก็ลองไปดูที่ร้านค้าได้ กดตัวนี้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวมันก็พาไปซื้อ ส่วนเมนูสุดท้ายด้านล่างตรงนี้คือ Archive ครับ
この世界を守る。
ก็เวลาที่เราเอาสาวๆไป
私はそのために生まれた。
สู้ใช่ไหม เขาจะมีหัวใจขึ้นอะไรเงี้ย เมื่อตัวหัวใจขึ้นนะครับ มันก็จะมีพวกข้อมูลของสาวๆเนี่ยมากขึ้นนะ หรือเราจะให้ gift หรือของขวัญก็ได้ แต่ว่าอันนี้ต้องเล่นผ่านด่าน 10 ไม่ใช่ 10 ขอโทษ 3-10 ก่อนนะ มันถึงจะให้ของขวัญได้ เพราะฉะนั้นเกมนี้เล่นค่อนข้างยาวนานครับผม เอาล่ะทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะย่อยตัวละครทำอย่างไรนะครับ ก็ดูด้านขวาล่างได้เลยนะครับ ของเมนูหน้าของตัวละครนะ เมื่อเราคลิกเสร็จปั๊บมันก็จะมีให้เราเลือกครับ จะย่อยตัวอะไร ผมก็ย่อย rank N ไว้ก่อนกันละกัน เนี่ยก็จะได้ไอตัวคัมภีร์มาจำได้ไหม นี่ไงคัมภีร์ที่ใช้ในการเลื่อนขั้นตัวละครนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งข้างๆกัน อันนี้คือในกรณีที่เราได้เศษของตัวละครมาครบอะจำกิจกรรมทอยเต่าได้ใช่ไหมนั่นแหละบางทีเราได้มาเนี่ยเราก็มาทำการรวมตรงนี้ครับ ซึ่งการรวมเกมนี้ค่อนข้างดีนะมันสามารถติ๊กถูกได้ ติ๊กถูกแบบให้ครบก่อนแล้วกดหลอมทีเดียวมันก็จะมาสรุปให้เลยว่าหลอมใครได้บ้างครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นระบบเพื่อนกับระบบ clan นะครับอยู่ด้านล่างนะครับที่เป็นรูปโทรศัพท์นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเพื่อนนั่นเองครับเผื่อเราอยากจะหาเพื่อนกันจริงๆดูด้านล่างมันจะมี3ปุ่มใช่ไหมให้กดปุ่มที่2ครับแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นให้ใส่ชื่อเพื่อนหรือ ID ก็ได้ก็ใส่ไปนะครับแล้วก็กดค้นหาเท่านั้นเองก็จบแล้วหรือเราจะแชร์ QR code ให้เพื่อนก็ได้นะเนี่ยนะแชร์ QR code ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับแต่ต้องเล่นเซิร์ฟเดียวกันนะดูชื่อเซิร์ฟดีๆครับอย่างผมก็อยู่รูเนซันนะครับอยู่เนซัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาเล่นคนเดียวเราก็กดตัวนี้ก็ได้โอซูซูเมะมันก็จะแนะนำเพื่อนที่อยู่ในเกมให้นะครับแล้วก็กด add ไปได้เลย แค่นี้แหละจบไม่มีอะไรทีนี้ก็เวลาคน add มาหรืออะไรเงี้ยก็คือจะอยู่ตรงเนี้ยก็อย่าลืมรับด้วยกันละกันนะ แล้วข้อดีของการมีเพื่อนคืออะไรอ๋อแน่นอนครับเวลาที่เราลงไปต่อสู้ไงเราสามารถยืมตัวละครของเพื่อนมาใช้ได้นั่นแหละครับ แต่ต้องเป็นด่านที่เราเคยผ่านไปแล้วนะและอย่าง dungeon เนื้อเรื่องเงี้ยมันลงไม่ได้เพราะว่าคือเรายังไม่เคยผ่านไงเพราะฉะนั้นก็เอาไว้ลงใน dungeon พวกฟาร์มทรัพยากรครับ เผื่อจำไม่ได้ครับเดี๋ยวจัดทีมให้ดูใหม่เนี่ยเห็นด้านซ้ายล่างไหมครับนี่คือในกรณีที่เราสามารถนำเพื่อนมาช่วยได้มันก็จะขึ้นบอกงี้เลยแล้วเราก็แตะเห็นไหมครับแล้วก็เลือกมาแทนสมาชิกตี้เรา
私は世間の人を騙し
เห็นไหมแค่นี้เองครับจบแล้วก็สามารถพาเพื่อนมาช่วยได้นะครับ
うん。
อันต่อไปใกล้ๆกันอันนี้คือระบบ clan นั่นเองนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะหา clan อยู่ก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับรวมไปถึงการสร้างนะถ้าจะสร้างคือตรงเนี้ย เนี่ยแล้วเราก็ใส่ชื่อใส่คำแนะนำให้เรียบร้อยใช้800 cash นะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปประกอบ clan ได้ด้วยนะจะเอาใคร เห็นไหมเปลี่ยนได้นะครับใช้800 cash เหรอผมไปหา clan อยู่ดีกว่าอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดมีเพื่อนเขามาเล่นอ่ะเขาสร้าง clan อ่ะก็ search ชื่อได้เลยนะตรงเนี้ย เดี๋ยวผมเข้า clan หน่อยเดี๋ยวว่า clan นี้แล้วกันคนน้อยๆบวกไปเลยอ้าวอันนี้คือเขาแบบตั้งให้แบบรับอัตโนมัติเลยนะครับโอเคก็สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับในการเข้ามาในกิลเนี่ยก็คือเรื่องของการบริจาคนะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาสอนพอดีเลย เห็นไหมก็ทำการบริจาคได้นะครับ ซึ่ง item ที่ใช้ในการบริจาคเนี่ยก็คือจะเป็นพวก item ที่ใช้ในการเลื่อนขั้นนั่นแหละเพราะนั้นก่อนบริจาคคิดดีๆก็แล้วกันนะอันไหนที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วค่อยบริจาคนะจ๊ะนี่ไงได้แต้มบริจาคมาด้วยนะครับผมทีนี้เวลาเราจะบริจาคเนี่ยไม่ได้คลิกตรงนี้นะเราต้องคลิกที่รูปของน้องเขานะครับเนี่ยเห็นไหมถึงจะมาทำการบริจาคได้นะครับและที่เกมมันสอนตรงนี้คืออะไรมันคือ dungeon guild นั่นแหละครับก็ถ้าเกิดไหวก็ลงก็แล้วกันเนี่ยเขา request ขั้นต่ำมาที่เวล30แล้วนะถ้าเวลเราสูงหน่อยก็เนี่ยเลื่อนได้นี่เป็น40นี่เป็น50เห็นไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดู30กันละกันนะไหวไหมเนี่ยอุ้ยอันนี้ต้องช่วยกันลงเหรอเนี่ยโอ้โหได้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ลองลงดูดิ
おぼろ、参上。
เขาแนะนำเวล30แต่ตี้ผมเวล20กว่าไม่เป็นไรด้านซ้ายเขาใส่ support ได้นะครับซึ่งจะเห็นว่ามีสมาชิก clan ของเราอยู่ทุกคนเลยก็เอามา support ได้เอาคนเก่งๆมาก่อนแล้วกัน
私は世間の人を騙し、
ไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวนะเพราะว่าเพื่อนเราอีกคนหนึ่งเวล35นะครับ ฟันไม่เข้าเลยอ่ะ
いつでも
ก็เนี่ยแหละครับบรรยากาศของการลง dungeon clan นะครับต้องโหดหน่อยนะครับถึงจะลงนะครับอันนี้ตี้ผมน่าจะแตกว่ะงั้นยอมแพ้เลยกันเสียเวลาด้านซ้ายบนครับแล้วก็โอเค ส่วนนั้นต่อไปนะครับคือตรงนี้ครับก็คือจะเป็นตัวของร้านค้ากิลนั่นเองครับนั่นแหละอยากจะช้อปปิ้งอะไรก็ลองดูแล้วกันมีขายของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพวกเดี๋ยวนะกำลังสงสัยว่า
いらっしゃいましたわね。
ให้บริจาคไอ้พวกเนี้ย แล้วยังมีหน้ามาให้แลกกลับคืนมาอีกเหรอ <laughs> ไปแลกพวกกุญแจจะดีกว่านะเนี่ย ส่วนอื่นๆของเกมนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเท่าไหร่ละอย่างเช่นอันนี้ครับเป็น schedule ครับก็คือรับของรางวัลฟรีตามช่วงเวลานะครับแล้วก็อันนี้คือเหมือนกับเป็นการสอนการเล่นอ่ะเอ๊ะท่านผู้ชมขาดอะไรบ้างขาดเงินใช่ไหมล่ะเข้าอันนี้สิขาดไอตัวยาอัปเกรดใช่ไหมล่ะเข้าอันนี้สิอะไรเงี้ยมันก็จะพาไปอัตโนมัติอะไรเงี้ยเนาะเป็นแค่คำแนะนำครับ ส่วนในที่เป็นรูปต้นไม้นี่คือเป็นสารานุกรมครับเผื่อเราจะมาดูอะไรเพิ่มเติมเงี้ยเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยที่ข้ามๆไปเนี่ยก็สามารถกลับมาย้อนดูได้รวมไปถึงตัวละครด้วยนะเนี่ย สามารถดูได้เช่นเดียวกัน ส่วนอันขวาล่างตรงนี้เป็นอื่นๆแล้วนะครับก็จะมีแบบข่าวสารมี gift code ใครมี item code มากรอกตรงนี้นะครับถ้ามีก็มาแบ่งกันด้วยกันละกันส่วนนี้ก็คือเขาให้เราไปตอบแบบสอบถามแล้วเขาจะให้ item กลับมาแล้วก็อันนี้เป็น customer service นะครับก็ไว้ติดต่อ GM เนาะเวลาเล่นแล้วมีปัญหาอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะมีแค่นี้นะส่วนเรื่องของ option ก็นี่ครับด้านซ้ายบนมันมี2ที่เลยก็คือที่เป็นรูปเราคลิกได้นะครับเผื่อเราต้องการจะมาจัดอะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็เวลาที่ตัวละครของเราออกไป support เพื่อนอะตัวนี้นะเพราะนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนดีกว่าผมเอาคนที่เก่งกว่าไปก่อนเนี่ยคนนี้จะได้ออกไป support เพื่อนได้นะครับส่วน option อีกอันหนึ่งก็คือตรงฟันเฟืองนี่แหละครับเข้ามาแล้วก็ได้เจอเลยนี่คือการปรับกราฟิกนะครับอันซ้ายก็คือจะเป็นต่ำสุดอันขวาคือจะเป็นสูงสุดมีการประหยัดพลังงานด้วยนะเผื่อเล่นในมือถือแล้วแบบอยากจะประหยัดแบตก็เปิดตรงนี้ได้ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของ ID นะครับซึ่งตอนต้นเกมผมบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าผูก ID ใช่ไหมครับ <laughs> อย่าไปผูก ID เราค่อยมาผูกตอนนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าเปิดกระป๋องเกลือเราจะได้ไป reset เล่นใหม่ถูกไหมล่ะอันนี้สมมติว่าผมไม่เกลือนะเราจะต้องการ save ID จริงๆเนี่ยก็เข้ามาที่นี่แล้วกดตัวนี้ แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะ sync กับอะไรเห็นไหม แค่นี้เองง่ายๆเลยแต่ว่าแนะนำเป็น Google Play กับ Facebook นะเพราะถ้าเกิดจำไม่ผิดตอน login อ่ะมันก็จะมี Google Play กับ Facebook ขึ้นมาให้แต่แรกถูกไหมครับอันนี้ก็แล้วแต่กันแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็สำหรับเกมนี้ไว้เท่านี้แหละนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันแล้วกันเนาะเมื่อไหร่จะมีภาษาอังกฤษกับไทยก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่าด้วย
疲れのようね。8 時間の睡眠が必要。